สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นนะคะ ชื่อแหม่มค่ะ 46 ปีค่ะ วันนี้มาตรวจหลังคลอดค่ะ ท้องธรรมชาติค่ะ ลูกหมอทรายแล้วก็ลูกพี่คือเรียนที่โรงเรียนเดียวกัน ค่ะ ก็เลยรู้จักแต่ว่ายังไม่เคยได้มาใช้บริการนะคะ แต่คือพอถามจากเพื่อนหลายๆคน เรื่องแบบคลินิกไหน ถ้าเราแบบตั้งครรภ์หรือว่าเรามีภาวะแทรกซ้อนอะไรเงี้ย ก็คือเพื่อนก็จะแนะนำคลินิกหมอทราย แล้วก็บังเอิญว่ารู้จักกันอยู่แล้วด้วยก็เลยเข้ามาปรึกษาแค่ค่ะ ก็หมอก็ให้คำแนะนำแล้วก็บอกว่า ท้องได้ยังไง <laughs> อายุแบบเยอะขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือพี่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะท้อง เพราะก่อนหน้าที่จะท้องเนี่ย ลูกคนแรกอะมีลูกยากมาก แล้วก็ คนนี้ก็แบบคิดว่าคงไม่มีแล้ว แล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 เดือนก่อนที่จะท้องอะค่ะ พี่ก็มีเหมือนมีติ่งเนื้องอกในมดลูก หมอทรายเขาก็ดูแล แล้วก็พาเหมือนไปขูดมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอยู่ดีๆก็ ติดลูกมาเลยได้ลูกเลย เป็นเพศชายค่ะ น้องเป็นเพศชาย พี่จะเป็นก่อนท้องเนี่ยค่ะ เป็นโปรตีนรั่วในปัสสาวะ ก็คือจะมีเรื่องของความดัน ก็คือถ้าเกิดสมมุติท้องแล้วไม่ได้รับการดูแลเนี่ย ก็คือค่อนข้างอันตราย ค่ะ แล้วพอเริ่มท้องมาปุ๊บ ปัญหาก็เกิดก็คือว่าความดันสูงมาก 180 190 อะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ ก็เลยมาปรึกษาหมอ หมอก็แบบดูแลดีมาก แล้วก็ดูแลควบคู่กับหมอไผ่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือแบบเหมือนประคับประคองกันมาแบบ ทำยังไงให้อายุครรภ์ได้เยอะที่สุด แล้วก็ให้น้องคลอดออกมาแบบปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบดูแลใกล้ชิดมาก ตอนแรกพี่ก็รู้สึกว่าแบบ สงสัยกลัวแบบตัวเองครรภ์เป็นพิษ เพราะว่ามันมีภาวะแบบได้ตลอดเลยอะไรเงี้ย หมอเขาก็บอกว่าเหมือนแบบปลอบใจบอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเขาจะดูแลให้อะไรเงี้ย ช่วยดูแล ตอนแรกก็รู้ว่า เอ้ย ทำไมเหมือนบอกกับแฟนว่าทำใจแล้ว เหมือนว่าถ้าเกิดน้องไม่อยู่ก็คือไม่อยู่อะไรเงี้ย คือว่าถ้าเกิดต้องเอาออกก่อนอะไรเงี้ย คือเพื่อรักษา ชีวิตแม่ใช่ไหมคะ ก็คุยกับแฟนไว้ แฟนก็บอกไม่เป็นไร แบบทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็แบบว่าสำเร็จแล้วก็น้องออกมาก็คือสมบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ อยากจะบอกว่าถ้ากังวลหรือว่า มีภาวะอย่างพี่อะไรเงี้ย ก็อยากให้เข้ามาปรึกษาหมอให้เร็วที่สุดอะค่ะ แล้วก็ คือถ้าเราได้หมอที่รู้สึกว่าเรามั่นใจ แล้วก็ หมอท่านมีแบบประสบการณ์ มีความรู้ในด้านเนี้ยที่แบบ ทำให้เรามั่นใจเงี้ย มันก็จะช่วยกันเหมือนแก้ปัญหา แล้วก็จะทำให้แบบทุกอย่างกลับมาสมบูรณ์ได้อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็คือแบบให้ทุกคนลองเข้ามาปรึกษาหมอ ทั้งหมอทรายทั้งหมอไผ่อะค่ะค่ะคือแบบเหมือนช่วยได้จริงๆ แล้วก็ขอบคุณหมอทั้งสองคนด้วยอะค่ะแล้วก็ทีมงานที่ PWS ด้วยค่ะ
หลังรับชมคลิปดีๆจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ PWS Clinic ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ทีมงานมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะคะ